ไอ้นิวกูจะเปิดคลิปแล้วนิว
เอาดิเอาดิเอาดิเปิดคลิปดิกูอัดแล้วเนี่ย
เก็บไปไหนละ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวัยรุ่นช่อง Next Step TH นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแล้วก็ นิวนะครับ Next Step Channel นะครับแล้วก็พี่อาร์มแล้วก็เพื่อนๆในดิสนะครับ
ยังไม่ได้กดอัดนะ
วันนี้ก็จะอ้าว
เนาะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไปไปวันนี้จะมาตีบวกนินจานะครับขึ้นบวก10นะครับเมื่อกี้เขาซัดขึ้น9มา
โอเค
ลืมอัดเมื่อกี้ลืมอัดและตีออน100แตกไปเยอะด้วยพี่ชายกูอะเอาดิ
วันนี้นะครับมาอยู่กับพี่อาร์มนะครับฟีดพี่อาร์มนะครับเว็บขับนะครับตัวตึงนะครับเลดรูมนะ
จัดไปพี่ชายจัดเลย
นี่
วันนี้นะครับซัดนะครับลงดีนินจาบวก9ขึ้นบวก10 250 ใบครับ
กูว่าติดว่ะ กูว่าติดว่ะ กูว่าติดว่ะ
ก็ตีให้มันดูไปเด็กๆน้องๆหนูๆใครไม่รู้จักพี่อาร์มนะครับมึงรู้จักวันนี้แน่นอน
รอดูชื่อเลย รอดูชื่อนะ ไอ้เหี้ยนี่มันมาเดียว
เฮ้ย
ไม่รู้เลย
กูยะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เวล11มาเดียวพี่อีกอะ
ไอ้ปล่อยมันดิปล่อยมันดิไอ้อ้วนอ่ะ ปล่อยมันดิ
ไปไหนวะ
หลังจากที่พี่กูนะครับปวดบูฟินทูน่ามานะครับวันนี้100 กว่า M ครับไอสัตว์ไม่ติดนะ
200แล้ว 200แล้วมั้งใช่ไหมพี่อาร์ม
เกือบแล้ว
โดนหนักแม่งล่อพี่กูหนักจัดไอ้เหี้ย
แล้ว เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยว
เอ้ยพี่อ้วนปล่อยมันไปพี่
แล้วมันติดไงมันใช้ไม่ถึง200ใบไงเดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยว ก็ดูนะครับว่าเรานี้จะมา test ระบบนะครับพี่อาร์มมาเป็นเหยื่อ test ให้นะครับ250 ใบ
เฮ้ยเอาทำไมเราพูดอย่างนั้นนะฮิวโก้
โอเค
เหยื่ออะไร
ไม่มีครับไม่มีนะไม่มีเหยื่อนะ ก็ดูกันครับทุกคนเพลินๆครับเพลินๆคลิปนี้เพลินๆพี่กูเพิ่งหัวร้อนมาด้วย ไอ้นิวมึงว่าไงวะ250ใบมึงว่าติดปะวะเพื่อน
ติดตั้งแต่ยังไม่ถึงใบ200อ่ะ
พี่วันว่าไงวะพี่ วัน
ติดอยู่แล้วพี่ว่า
ติดเหรอ
ติด
อ้วนบอกดิใครเห็นแล้วเซียนน่ะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปอ่ะ
เฮ้ย ใครเห็นนะครับแม่งอยากกลับมาเล่นนะไอสัตว์เกม Zone4 นะครับเซิร์ฟ Extreme นะครับทุกคน โคตรมันโคตรสนุกใครคิดถึงใบเด็กย้อนวันวานนะครับอย่าลืมโหลดมาเล่นนะ
ปิมคุงกลับมาแล้วนะกายหงิดก็ใกล้แล้วนะกายหงิดอ่ะ
เฮ้ยเขายังไม่เปิดตัวปิมคุงนะมึงพูดออกคลิปได้ไงโอ้ยหลุดนะหลุดนะหลุดนะ
เขาลงคลิปแล้วนะเขาลงคลิปแล้วนะไม่มีหลุดนะเขาลงคลิปแล้วนะ
ฮะใช่เหรอ
หลุดนะหลุดนะ
เขาลงคลิปแล้ว ไอ้อ้วนนี่มันใครวะมาป่วนไอ้เหี้ย
ก็ เฮ้ยปล่อยไปนะครับ ไอ้เพื่อน
ไหนวะทำไมผมยังไม่เห็นคลิปเขาลงเลยพี่นิว
กูว่าติดว่ะกูว่าติดว่ะ
ไอ้เหี้ยมันต้องมานะ250ใบนะครับเน้นๆ
อยากเอาลิงขายที่ร้านใหม่
ปล่อยแม่งเถอะเป็นไรก็ไม่รู้มัน
เฮ้ยใจเย็นน้อง พี่ ไอ้หมูว่าไงติดป่ะ250ใบมึง
เดี๋ยวมันติดเลยนะใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ไอ้นัดพี่ถามดิ250ใบติดป่ะ
เออผมว่าติดใบที่187ว่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
พนันกันเปล่าพนันถูกพี่อาร์มให้อะไรอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
ผม เนี่ยผมว่าติด
5M ไปใครทายถูก 5M ไป
เอาใกล้เคียงดิใกล้เคียงดิใคร
เออใคร
เอาใกล้
ไม่ไปทาง
คาด
เคียง
ผมไป
เคลื่อนห้ามเกิน5ใบบวกลบห้ามเกิน 5ใบ
เออ เออ
ผมว่าใบที่รับ87
เออ
ผมเอาเหลือ
เฮ้ย
ไอ้นัด 187 นะกูจดก่อน
ผมเอาเหลือประมาณ
กู 60
นัด 187
คิวโก้60
นัด 187ฮิวเท่าไหร่
ผมเอา
60
60ใครเท่าไหร่
มีร้อยที่ว่า140ใบเหลือ140ใบ
ส่วน140
เฮ้ยพี่อ้วนเราก็
ผมเอาเหลือ100
ผม25ไปผมอ่ะ
ไม่ใช่7ใบนี่คือจำนวนที่ใช้ไปนะของผมอ่ะไม่ใช่เหลือแล้วไป7ใบนะ
อ้าวมันต้องเหลือกี่ใบอ่ะ
เอาที่เหลือดิเอาที่เหลือดิ
เอาที่เหลือเอาที่เหลือ
เอาอันที่เหลือแป๊บนึงงั้นเอา250ลบกัน
ไม่พี่กูหวยไปจะ50ใบละตอนนี้ไอ้สัส
โอ้มันก็ซ้ำกับฮิวโก้อะดิฮิวโก้เอา60ป่ะ 65 63เดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่
เร็ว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 
เอาก็ใกล้ๆกูก็ได้
เอาสัก48อะ 48ใบ
เออ 48บวกลบไม่เกิน5นะพี่อาร์มให้ 5M นะ
เออบวกลบ
เออ
สมมุติ65ไอ้อ้วนก็ได้
เออ
ผมเอาเหลือผมเอาเหลือ
ก็ถ้า
ผมเอาเหลือ100ใบอ่ะ
เออไอ้หมู100กู25นะกูจดละ
ไม่บวกลบก็ต้องลบไป55ด้วยดิใช่ปะล่ะ
เออ55ด้วยทั้งบวกทั้งลบอ่ะเอาดิกูว่าติด
อืม
อยากเล่นไหมครับวะ
พี่ฮิวโก้ถ้าสมมติว่าเป็นก้ำกึ่งตรง54อ่ะผมมากสุด53พี่ต่ำสุด55ไอ้เหี้ยแม่งเป็นไงวะ
ไอ้เหี้ย ก้ำกึ่ง
อดไง
มึงหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งกันไงสองคน
ไม่เป็นไรอย่างน้อยพี่เขาตีติดไงดีใจด้วยอย่างน้อยพี่เขาตีติด
ไม่มีใครไม่มีใครเชียร์ใบเหลือ 200 มั้งเหรอวะ
เอาดิเอาดิขอให้มันติดเถอะ
ไม่ เอาจริงๆคลิปนี้กูไม่ขอไอ้เหี้ยอะไรเลยกูขอให้พี่อาร์มตีติดไอ้สัตว์แค่นี้เลย
เออไอ้เหี้ยเขางอมไปเยอะแล้ววันเนี้ย
สงสารนะ
มันจะได้ลดมันจะได้ลดอาการมัน
เฮ้ยมึ
การงอม
งอย่าใช้คำนั้นดีกว่า
เฮ้ยแต่ติดบวก9ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเอาความจริงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่โหบวกเก้านินจาลงดีแพ้ โหราคาแบบไม่
20,000อ่ะ 20,000อ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บวก9นี่หว่า
ใช่เหรอ
ประมาณหมื่นกว่า
บวกเก้าน่าจะ ประมาณหมื่นหนึ่ง
skill อื่นลงไปหลักพันแล้วอ่ะอันนี้น่าจะประมาณหมื่นกว่าหมื่นต้น
นินจานะครับลงดี300%บัฟมาไอ้เหี้ยใครล่ะจะไม่เล่นกูบอกแค่นี้แหละ
ๆของมึงถึกขนาดไหนก็โดนอะของพี่อาร์มแรงด้วย
ทุกวันนี้กูโดนนินจานวดนะครับในห้องแดงนะไม่ได้โดนสายอื่นนวดนะกูโดนนินจาล้วนๆนะ
ก่อนหน้านี้ไงโดนจับลงดีทีเดียวตายอะใครวะไอ้19ดาวอะ
เอ้ยเซนเซ
ใช่พี่
เออ ไอ้ยี่
แม่ง
เดินมากูยังไม่ทันเดินหนีไปไหนเลยยี่เดินมาจับกูลงดีตายแล้ว ยังไม่ได้ขยับเลย
พี่อาร์มถามความรู้สึกคนตีดิพี่อาร์มว่าติดปะพี่
ตั้งแต่
50 50
เฮ้ย เฮ้ยใช้คำว่า50 50ด้วยเหรอ เฮ้ยผมว่ามันต้องมาว่ะวันเนี้ยมันปล่อยเลทละ แล้วมันเอาพี่กูจริงไงเฮียมันเอาพี่กูจริงไงมันเอาพี่กูหนักจัด
แม่งเอาเจ๊งเอาวันเนี้ย
ไอ้เฮีย พี่กูนะครับนี่นะ
พี่กูเอาตัวเองนะครับไม่มีใครเอานะครับพี่กูเอาตัวเองนะครับ
มือบูฟินนะครับอ120นะไอ้เฮีย
ตอนแรกมันได้ไปแล้วหน้าบวก2อ60อ่ะมันถึง120แล้วแต่พี่อาร์มก็ซัดต่อ
แต่มือ ไอ้บวก2อ60อ่ะ
120แล้ว
มันคันใช่ไหมพี่มันคันใช่ปะ
หยุดไม่อยู่ไง
เฮียมันคันไปเฮีย เฮีย ใครอยากเจ๊งล่ะครับ
อ122อ่ะถ้าบวก2อ60อ่ะ เชี่ย
แล้วก็ฝากช่อง Next Step ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะอย่าลืมกดไลค์นะเด็กๆน้องๆหนูๆใครเลียวๆนะครับกดช่องซับเฮียนี่ด้วยนะครับทุกคน
เฮ้ยถ้าต่ำกว่า135ไปพี่อ้วนอดแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
พอพี่อ้วนทายไป140
เอ้ยมันยังไม่ติดเลยเฮียมึงเรียกไปไหนอะ โอ้โห
ย้าย C5 ไหมกลับมองไหมกลับมองเดิมไหม
ย้ายซีหน่อยไหมย้ายซีหน่อยไหม
กลับมองเดิมดีกว่า
ให้ย้าย
เขาใส่สุดไง
เขาไม่เอาที่ที่เขาแบบกำเนิดมาเลย
เขาไม่อยากไปซีแล้วไงเขาแหย่งมือบูฟินแล้วไง
เหี้ย
เปิดเอส
เฮ้ยอย่าพูด
ไง
มือบูฟินในเหี้ย 200M ไอ้สัส หมดไป 200M ทำไปได้พี่กู
ลองสลับตีอีสักใบหนึ่งดิพี่เผื่อติด9ได้หลอมๆหน่อย
พี่เขาเน้นว่ะ
เออ สลับไปสลับมาเนี่ยแหละมันต้องมีอ่ะเหมือนบอมเบย์แม่งติดสองท่าเกินไปนะ เอาดิ10
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเรทเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้สัส
ผมว่าไม่ถึง 1% หรอก
1% 1% 1 ใน 100 นะ1
จะ100 ใบแล้ว
ใน 100นะ บางคนแม่งคิดแบบสมองป่วยๆอ่ะพี่ทำไมผมตี100ใบแล้วมันไม่ติดอ่ะมันต้อง1
เฮ้ย
ใน 100ไอ้เหี้ยเขาหมายถึงโอกาสกดรอบนั้นๆไม่ใช่ 100 ใบจะติด
เอาเราพูด แล้วเราพูดออกคลิปทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
มันก็
ไม่
ครับไม่เป็นไรนะ
หนึ่งอ๋อ
เป็นไรก็อธิบายให้เขารู้ไปไง
อ๋อ
อันนี้ไม่เป็นไรนะเราไม่ได้ไปด่าใครนะ
อืม
ถ้าเหมือนที่ผมด่าอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นห้ามนะครับทุกคนอย่าทำตามนะ
พอ พออัดคลิปแล้วแม่งไม่ติดให้วะเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอากูหนักจัดเอาพี่กูเกินไปเป้าวะไอ้เหี้ย ไอ้นิวแม่งมึงช่วยดิ
ช่วยยังไงไอ้เหี้ย
วูดูดิเพื่อนวูดูดิ ไอ้เหี้ยกูปักทูบแล้วล่าสุดพี่กูไม่ติดสักทีไอ้เหี้ย
เหี้ย
ต้องนิมนต์หลวงพ่อวัดไหนมา
พี่ เฮ้ย พี่ก็พูดไปพี่ แต่โดนหนักนะเราอ่ะโดนหนักนะ ของพี่อ้วนแล้วว่ะ140แล้วว่ะนิว
มันติดใบที่47รอเหลือ 47อ่ะรอดูเลย
เฮ้ย 47อะไรครับ60บวกลบนะ
47ครับ47บวกลบนะ48 นะ
ผ่านไป 100ใบนะครับรวมตี E ด้วยนะเมื่อกี้ไป2-3ทีนะ
ผ่านไป140ใบเชื่อพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย นี่คือการตีบวก10นะครับทุกคนเรามาตีให้ดูนะเป็นวิทยาทานนะ
อย่าไปหาทำนะครับน้องๆหนู
ถ้าไม่ใช่พี่อาร์มก็อย่าไปตีเลยครับเปลืองนะ
อยาก ตีบวก
พี่อาร์มเขาอยากตีนะ
ถ้าไม่ใช่ไอ้ซัมเมอร์ก็อย่าไปตีนะ
ครับ
<laughs> ไอ้ซัมเมอร์นี่เอาหนักนะ แล้วก็บ่นนะแล้วก็โละนะ
ฝาก ZM Summer ด้วยได้ไหมในคลิปนี้ฝากด้วยนะครับใครจะซื้อ M นะครับ C5
ZM Time ด้วย ZM Time ด้วย
ZM Time นะครับ V31 นะเอ้ย ZM Time บอกว่าจะมาดูคลิปผมนะอย่าลืมนะมาดูด้วยนะพี่ Time นะฮิวโก้ออกคลิปนะวันนี้ ตึงๆนะ
เกิดแล้ววะ
อย่า
เอ้ย ใครมาเดียวกูเนี่ย
ไอ้นั่นป่ะ ตัวเดิมอ่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อ้วน ไอ้เชี่ยกูโดนป่วนจัดเลยมา V39 กูโดนหนักเลย
ถ้าต่ำกว่า135พี่อ้วนหมดสิทธิ์แล้วอ่ะ
ผมอะไร
ๆเรียบร้อย
เรียบร้อยตัดติดไปคนหนึ่งแล้วเว้ย
<laughs>
ไม่ใช่ มีหรอกเพลงหนึ่ง
เอาเหรอ
พี่นิวเอาเท่าไหร่นะ
25
โอ้ยได้ลุ้นสุดเลยดิ25
ไอ้ควายแต่มันไม่ใช่ เหรอ
น่าจะ
อุ้ยเฮียชื่อขึ้นสัตว์แม่ง
หิวเหลียว
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยว่ะจับเด็กขี้แม่งโอ้โห
ไปดูข้างนอกกัน
ตีนว่ะ
งบคลิปนี้ประมาณ10,000 บาทนะครับคนดูใบบวกก็ประมาณ ใบละ30
ไอ้
7,000กว่าบาทนะครับใบบวกใบกันแตกอย่างเดียวไม่รวมเอ็มนะประมาณ10,000แหละ คลิปเนี่ย10,000 กว่า
เดลมาเดลกูนะครับถามที่กูเงียบไปนี่คือมีคนมาเดลกูนะครับมาป่วนกูนะ
เติมนี้เขาแรงจัง
โอ้ย พี่อาร์มจะ150ใบแล้วนะพี่
ไปไม่สุด นะ
หง่อมละเสียงเบาๆนะไม่ดังนะเสียงเริ่มเบานะ
เริ่มตลด
<laughs> ไอ้เหี้ย พี่กูร้องไห้ตั้งแต่มือบูฟินรอ120นะครับทุกคน ไอ้เหี้ย โดนหนักนะครับจะ100ใบแล้วนะตอนนี้มาไกลแล้วนะทุกคน150นะครับไม่ติดแต่ skill นะ โอ้โห ดูเอาแล้วกันครับ
อร่อยดิน้ำมันนะ
skill แล้ว skill เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าแบบ skill ราคาตกด้วยนะแต่ว่านินจาเนี่ยมันไม่ค่อยตกนะครับเพราะว่า
30,000อ่ะ20,000 30,000
มัน so hot มัน so hot นะนินจาช่วง
มันแรงเวอร์
ถ้า DK ดูอยู่ก็
เอาอีกแล้วนะ
ไม่ต้อง nerf นะก็ไม่ต้อง nerf นะครับนินจา ตึงนะ สายเนี้ย
แต่
ไม่
ตอนเจอมึงเจอห้องแดงมึงบอกรีบ nerf นะ
ตอนกูเจอพี่อาร์มนะครับไอสัตว์ลงไม่ลงดีก็โดน W นะกูง่อมครับกูเลิกครับแค่นั้นเอง แล้วติดบวก9แล้วกูจะไปเล่นกับเขาไหมเนี่ยวันเนี้ย ไอ้นี่มึงกล้าเล่นกับเขาปะน่ะ
100ใบไม่ได้เดี๋ยว
เล่น
AW บวก9
โอ้โห เฮ้ย อันนี้มันท่า W นะ
เออสลับไปตี W ดีกว่าสลับไปตี W ดีกว่าไอ้เหี้ย น่าลุ้นกว่า
โอ้ตอนนี้150ใบนะครับผ่านไปแล้ว โห ยากมากโอ้โหใครจะตีบวก10ดูเอานะ เด็กๆน้องๆหนูๆนะครับที่บ่นขึ้นบวก7 บวก 8
แล้วพี่กูเปลี่ยนท่ายาวแล้วนะ
ไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะลงดีนะ
ไม่เอาแล้วนะ10อ่ะ
โอ้ยพี่กูโดนหนักจัดไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่ยังดีนะวันนี้ต้องพูดว่าลงดีบวก9ยังติดให้ไม่ถือว่า
อืม
bad day ใช่ไหมพี่อาร์มหรือว่า bad day วะ
เงียบแล้วนะ <laughs> งอมแล้วนะตอนนี้เมมแล้วนะ
เจ็บจริง
เจ้าของ
จริงใจนะ
อ๋อเจ็บนะ ไอ้นิวเป็นมึงเศร้าป่ะวันเนี้ย
เศร้าเลย
หมดไป 200M อ่ะ ไอ้เหี้ยแทบงอม สัตว์ ทำไปได้ โอเคครับตอนนี้เหลือ80ใบแล้ว
ไอหมูหมดหวังไปแล้วไอหมูหมดสิทธิ์ไปแล้ว
ดูเพลินๆ ดูเพลินๆอ่ะเหมือนดูสุลต่านตีอ่ะน้องๆดูเพลินๆ
อ้าวนับด้วยเหรอบวกเก้านับด้วยเหรอ
น้ำหมดครับ
โอ้โห
คือตอนนี้พี่กูไม่ตีแล้วนะครับลงดีนะไอ้เหี้ยมาตี W แล้ว
<laughs>
แล้วก็ฝาก DK ด้วยนะครับช่วยแก้ท่านินจาได้แล้วนะท่า E กับท่า W เนี่ยรูปนะครับมันไม่ตรงกันนะ ท่า E อ่ะมันเป็นแบบ มันเป็นท่าของ W นะครับแล้วก็ท่า W เป็นท่า E เฉยเลยนะช่วยฝากแก้ด้วยนะครับ คนสับสนนะ
ขอให้ติดเถอะ
ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไอ้สัตว์เหลือจะเชื่อ ไอ้เหี้ย skill +10แพงจริงแต่มึงดูด้วยนะว่าตอนเขาตีเนี่ย
เออราคามันไม่ควรตกนะเว้ยมันตียากมากเลยนะเว้ย
โห แล้ว
ไอ้เหี้ยบวก10ฮับลงมาเหลือ10,000ไอ้เหี้ยสภาพ
ไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะเว้ยมึงฟังกูนะเว้ยทุกคน แม่งตีครั้งหนึ่งแสนเซนน่ะ มึงดูคนที่ใช้กันแตกเป็นพันใบอ่ะ มึงลองนึกสภาพดูดิแม่งเขาใช้กี่ร้อย M วะน่ะในการตีอ่ะ กว่าจะติด+10อ่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โห70ใบแล้วมา ไปยาวๆไปเรื่อยๆยังไม่ติดให้กูอีกนะดูดิ ไอ้นิวอยากรวยให้ค้าขาย
<laughs> อยากชิบหายตีบวก
วลีฮิตประจำเกม Zone4 ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้หมูอยู่ปะหมู
อยู่ครับ
หมูว่ามันจะติดปะเนี่ย
ผมไม่รู้ครับผมพายเรืออยู่
โอเคโอเคโอเค
ฮะ เปิดเซิร์ฟเหรอ เปิดเซิร์ฟอะไร
ใช่ใช่ไอ้แก๊
พี่แก๊สเปิดอะไรพี่
สเอาตัววางไว้ ไอ้นิวไอ้นิว
จะค่อยเข้าไปเล่นจะขอทำ
ไอ้นิว
อืม
ไอ้นิวไอ้ถ้าคลิป
ตี3 จะไปเล่น
ปิมคุงมันยังไม่ลงอ่ะมึงลงคลิปนี้ก่อนก็ได้นะ
อืมอืม
เออ มึงเอาคลิปนี้ไปคั่นเด็กๆน้องๆหนูๆดูหน่อย กูว่าคลิปนี้น่าจะเรียกเสียงอยู่เพราะว่าพี่อาร์มกูเจ็บหนักจัด
กูว่าพี่อาร์มเผลอๆกูได้โข่งรับรอแล้ว
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวใบที่48รอดู
อ๋อ
พี่ฮิวโก้จะหมดสิทธิ์แล้วนะพี่ฮิวโก้จะหมดสิทธิ์แล้วนะ
พี่อาร์มถ้าไม่ติด อะไรครับ มึงก็หมดสิทธิ์ครับมึงไม่ติดหรอกน้อง
เอาละพูดอย่างนั้นนะ
เขาไปติดใบที่30เชื่อกูเด็
ฮิวโก้60ไอ้นัท48
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้แล้วว่ะนิว
เออ ไอ้นัทก็ใกล้แล้ว
เหี้ยแม่งเล่าไอ้เหี้ย200ใบแล้วอ่ะมันจะไม่ติดจริงเหรอวะ
เออมันยากจริงนะเว้ย
ไอ้เหี้ยใครตีเองนี่แบบ ต้องยอมใจจริงๆนะแม่ง เกินไปว่ะ
เลทมันหายไปหมดแล้ว
ถ้า48เป๊ะนี่เวอร์เลยนะไอ้นัทอะอดครับอดครับอย่างนี้เริ่มเลยแล้วอีก5ทีครับ
อันนี้พูดได้ไหมเนี่ย ไอตอนที่เขาโละของเนี่ยตอนที่เซตใหม่จะเข้าเนี่ยบางวิทย์เนี่ย
พูดเลย
เออ กูถามจริงนะตอนที่เขาประมูลอีจูโดบวก10เนี่ยไอ้เหี้ยกูอึ้งอยู่เหมือนกันนะ แล้วแม่งพอมารู้ทีหลังว่าแบบว่า แม่งไป nerf ของแม่งไป nerf ของ rare อย่างอื่นอะ
อืม
nerf เสร็จไม่พอใช่ปะชิโนบิเข้ามาตัดก็ไม่ได้ดีเท่าฉลามอะ
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วชาติอยู่ๆฉลามราคาก็ไม่ตกไอ้สัตว์
บางวิทย์น่าจะเสียดาย
แม่งอึ้งกันนะกูบอกเลยนะ ขอโทษที่พลาดพิงนะครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ไอ้เหี้ย
เฮีย
หมดสิทธิ์นะครับไอ้นัทหมดสิทธิ์แล้วนะครับ
อย่า คือถ้าเลสคือถ้าเลสลงวอลเมื่อไหร่ก็แค่นั้นนะครับรอนะ
25 ไปกูอะ ฮิวโก้ตัวตึงนะตัวบุกนะ
ตัวโจ๊กไอ้เหี้ย เล่นตลก ตัวแถมไม่ใช่ เขาตีเสากูแกล้งบ้าไอ้เหี้ยรออะไรอ่ะ
ถ้าต่ำกว่า20กูก็อดเหมือนกันว่าไอ้เหี้ย
ลงมึง
ขอให้มันติดเถอะไอ้เหี้ยอดไม่อดไม่เป็นไรขอให้เขาติดเถอะ ได้คลิปหน่อย
โอ้ถ้าติด เฮรันทางดิสอ่ะกูบอกเลย ถ้าติดเฮรันทางดิสอ่ะนินจาบวก10อ่ะลงดีอ่ะไอ้เหี้ยมันมีไม่กี่คนนะเว้ยในเซิร์ฟเนี้ย
ตอนนี้ใจมันหายไปหมดอะ
เฮ้ยพี่ โอ้โห
เราเดินทางมาถึง next step แล้วนะครับ
คน
จังหวะนี้
ไม่ต้อง next step หรอกครับตอนนี้ใจพี่กูนี่คือเขาแตกสลายไม่เหลือชิ้นดีแล้วนะ
มันยากจังวะ
พี่อาร์มขอเสียงพี่อาร์มหน่อยดิพี่อาร์มพูดหน่อยดิพี่
บอมเบย์เนี่ยไอดีเขา bug จริงนะไอ้เหี้ย
ออกแล้ว
พูดไม่ออกว่ะ
วันนี้แบบ
เฮ้ย
เป็นดวงมาหาย 40 เอ็มแล้ว
เฮ้ย โซนโฟทำพี่กูหนักจัดโซนโฟแม่งเอาพี่กูจริงไงเฮียเย้ย
เอาหนักจัดไอ้สัตว์
เอา พี่กูหนักไอ้เฮีย
และกูจะอดแล้วนะ
หมดไป
แล้วใบสุดท้ายนะก่อนที่ next step จะมา
กูอด แล้วนะและกูอดแล้วนะ
กดและเรียบร้อย
ชื่อไม่ขึ้นจบ ไอ้เหี้ยขอให้เขาติดเถอะ
โอ้ยยากไป พี่อาร์มมันยากมากเลยนะเว้ยตีบวก10อ่ะผมว่า
ยาก
เฟรมโดนบวก9ไปแล้ว700-800ใบ
ยาก โห
กูเคยโดน20ใบอ่ะจากบวก8โดนบวก10อ่ะ
ไอ้ที่มันตีดูดันอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
20ใบอ่ะคนที่สองของเซิร์ฟอ่ะเอาเรื่องปะล่ะคนดูในคลิป
ใกล้จะหมดแล้วครับ15ใบสุดท้ายนะ กูบอกแล้วดูเพลินๆไอ้เหี้ยตีบวก10มันยากจริง ที่กูบอกว่าให้ดูเพลินๆนะครับเพราะคลิปยาวแน่เพราะแม่งไม่ติดให้หรอกไอ้สัตว์ โอ้ แล้วแม่งรอเอ็ม เมื่อกี้นะครับ ฟังนะฟังนะเด็กๆครั้งหนึ่งแสนเซนนะกันแตกนะไอ้เหี้ยใบละ 400K นะ
แสนเซนก็ประมาณ9 บาท10 บาทอ่ะ
พี่กูดึงกันแตกมานะใบละ
กดรอบหนึ่งอ่ะ
400K มึงฟังไม่ผิดนะเด็กๆแล้วแม่งแสนหนึ่งนะ
กดรอบหนึ่งประมาณ40 บาท
25M ใช่ไหมนิว
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งลอกพี่กู 25M ไม่พอแม่งลอกกันแตกกู พี่กูไปอีก 400K
10,000อ่ะคลิปเนี่ยประมาณเกือบหมื่นหมื่นหนึ่งอ่ะ
200 150 ไอ้สัส อ่ะเดี๋ยวใครไม่เก็ตเดี๋ยวจัดให้ อ่ะ
โอ้โห
เท่าไหร่วะนิว 100M นะครับกันแตก ที่พี่กูตี 100M นะครับกันแตกไอ้เหี้ย
จบ
125M รวมค่าตีบวก
เรียบร้อยครับจบ
โอ้โหคลิปนี้โคตรเจ๊งนะครับไอ้เหี้ยทำไงดีวะพี่กูงอมแล้ว เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนิวปิดดิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่กูไปเมืองจีนไปทำอะไรวะเนี่ย
ไอพี่กูร้อนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าปลา
ไม่ใช่ปลาแหวนจีแหวนจี
หรือไม่ก็ตีขึ้นแหวนหลามอ่ะบวก10กูเชื่อเอ้ยถอดมาแล้วไอ้เหี้ย
ถอดแหวนจี
แล้ววันนี้เขาตีบวก9ติด2ชิ้นด้วยไงหลังกางเขนอ่ะกับแหวนหลามอ่ะเขาซัด9ขึ้นติดไงกูว่าแต่เขาซัด10แล้วน่ะ
แต่ใจเขาไปแล้วนะวันนี้ใจเขาไม่เอาอะไรแล้วนะ
เฮ้ย
โหไม่ติดด้วย
เหี้ย โอ้โห
ลบด้วย
รถด้วยยังดียังดีไม่หายเว้ยยังดีเว้ย
มันดีเหรอวะ
ดีที่ไม่หายไง
เฮ้ยขายมือปลา
เฮ้ย
V51 ว่ะ
โหพี่เปลืองปะเนี่ยพี่เปลืองปะเนี่ยผมถามเนี่ย
แล้วส่องหมดไง
เปลืองนะ เปลืองนะที่ตีเนี่ย
แต่เอ็มมันเหลือไงพี่กูจัดแน่นอน
เฮีย แม่งเมื่อกี้นะครับก่อนตีบวก10ก่อนตีบวก10พี่อาร์มแม่งจัดมือปลานะครับบวก7อ52จากเพื่อนผมไปนะครับ ไอ้เหี้ย เอาไปลด2ทีแตก เอ้ยลดทีเดียวแตก ก็ดูเอานะครับ 20% ของเกมนี้นะ มีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์หมดนะครับเกมนี้นะ ถ้าสมมติว่าเขาเขียนว่ามีเปอร์เซ็นต์แตกเนี่ย มึงจำไว้เลยว่ามันมีโอกาสแตกแน่นอน ของหายอ่ะวัยรุ่น โหพี่กลัวจริงว่ะ พี่อ้วนอยู่ป่ะพี่ พี่อ้วน
อยู่
ทำอะไรพี่
รอปั๊มฉายาอยู่
โอ้โห
ปั๊ม
คำเดิมนะ บนหลุมนะเราอ่ะ
วันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวไปดูดบุหรี่กัน้
โอ ยโอเคพี่
ง่วงนอน
ใบเดียวอ่ะพี่อาม เฮ้ย เอ้ยไอ้นิว
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ตียิ่งลด
ไอ้เหี้ยพี่กูงอม ไอ้เหี้ยวันนี้พี่กูงอมกูบอกเลยไอ้เหี้ยวันเหี้ยอะไรวะเนี่ยแบดดีพี่กู โอ้โห
ลดไป3อีกมันเนี่ย
ไม่จริง
กูว่าแล้ว
เออ พอ
ทุกคนวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์ด้วยนะฝากกด Subscribe ด้วยนะแล้วก็ติดตามช่อง Next Step ด้วยนะครับวันนี้เจ๋งชิบหายเหี้ยพี่อาร์มกู โดนไปแล้วนะครับไอแว่นแม่งล่อเสร็จไม่พอกันแตกแม่งล่อพี่กูด้วย
อ้วนปิดคลิปดิใค รจะดาวน์โหลดโหลดได้อะลิงก์อะ
แล้วก็นะครับใครที่อยากกลับมาเล่นนะครับหรือว่าผู้เล่นใหม่ที่สนใจเกมนี้นะครับ Zone4 Extreme นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับมีแฟนเพจ
ไปแล้วนะครับคนดูไปแล้วนะครับ
เรียบร้อย